สวัสดีพี่น้อง อ่า หนุ่มสาเกตมื้อนี้ก็ออกมาไฮ่มานาพี่น้องเอ้ย ฟ้าแหล่ปื้อๆ มา อยากดำนาหลายพี่น้องเอ้ย กล้าก็ใกล้สิตายหมดแล้ว ปลาเลี้ยงไว้นี่ น้ำใกล้สิบ่มีให้ปลาอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ซะมาแล้งซะมานี่ แหล่มาซุมื้อซุมื้อพี่น้อง แหล่ก็บ่ตก เฮ็ดจั่งใดก็บ่ตก หว่างอาทิตย์สองอาทิตย์หั่นน่ะ ชาวบ้านเพิ่นก็แห่นางแมว แห่มากะแหล่ปื้อๆ มาพี่น้อง พอค่ำมากะแป้นมินลินอยู่ โอ้ยเนาะ ซะมาแล้งซะมาแห้งคักแท้พี่น้อง ปกติสาสองปีสามปีมาแล้วสาผมน้ำบ่เต็มสาจักเทื่อ ถ้ามาทุกข์ ทุกข์บ่ซ้ำเติมไหนน้ำก็บ่มีพี่น้องเอ้ย มึง แหล่ซุมื้อซุมื้อ แหล่เป็นตาตก เป็นตาตก เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งทางพี่น้องเมืองลาว โอ้ย น้ำเพิ่นเต็มกันนา เพิ่นดำนาแล้วเหรอ อยู่ไทยเฮา โอ้ย ฝนก็บ่ กับกับบ่ตกจักเทื่อพี่น้อง ฝนบ่ตกมันก็บ่ซื่นบ่หาวพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตกมันก็ซื่นหาวเด้ ได้ดำไฮ่ดำนา ดำนามีข้าวกิน มีข้าว มีข้าวกินมันก็ดีใจเด้พี่น้อง ไหนเฮา ไหนเศรษฐกิจสิเป็นแบบนี้ ไหนสิโควิดมาอีก ไหนสิมาแล้งอีกพี่น้องเอ้ย เว้ามาล่ะ ข้อยละเหนื่อยใจ เหนื่อยใจแฮงพี่น้องเอ้ย เบิ่งปลาข้อยก็อยากใหญ่หลาย มันก็สิบ่มีน้ำอีกล่ะพี่น้อง โอ้ย แต่ว่าทุกข์ ทุกข์นี่มันก็พออดได้อยู่ แล้วทุกข์มานำซ้ำนี่บ่มีข้าวกินน้ำ ทั้งๆ ที่เฮาเป็นชาวไร่ชาวนา เฮาก็อยากดำไร่ดำนาพี่น้องเอ้ย ก็อยากให้ดำไร่ดำนา มันก็บ่มีน้ำสิให้ดำ แล้วเฮาสิกินอยู่กินจั่งใดพี่น้อง ไหนเศรษฐกิจสิบ่ดีแบบนี้ โอ้ย เว้ามาแล้วเมื่อยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย